เจ้าพระยาปราบหงสาวดีได้กระทำความผิดหลบหนีภารกิจกองทัพในยามศึกสงคราม
เป็นอะไรอะชบาแก้ว พูดกันให้รู้เรื่องก่อนสิ
เธอยังไม่เข้าใจอีกเหรอก้านกล้วย ฉันอยากให้เธอสนใจฉันมากกว่านี้ฉันแต่งงานกับก้านกล้วยนะ ไม่ใช่เจ้าพญาปราบหงสา
แต่ที่ฉันทำอยู่ทุกวันนี้ก็เพื่อบ้านเมืองนะ
แล้วฉันล่ะ ก้านกล้วยที่ฉันเคยรู้จักไม่ใช่แบบนี้ ทุกวันนี้เธอเคยสนใจฉันบ้างไหมว่าฉันจะเป็นยังไงจะอยู่ยังไงจะรู้สึกอะไรบ้างป่านนี้เธอก็ยังไม่รู้สินะ ว่าเรากำลังจะมีลูกด้วยกัน
ต่อไปนี้ฉันจะให้เวลาเธอมากกว่าเดิม อยู่ด้วยกันที่นี่ต่อไปเถอะนะ เราจะมีความสุขด้วยกันตามประสาพ่อแม่ลูก
เธอจะทำได้จริงๆเหรอ
ได้สิ ฉันสัญญา เดี๋ยวสิชบาแก้วชบาแก้ว
ลาก่อนนะ ท่านเจ้าพระยาปราบหงสา
ถ้าห่วงหน้าที่ก็ไปเถอะลูก
แล้วชบาแก้วอ่ะ
ทางนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวแม่จะตามไปดูแลให้ แล้วถ้ามีข่าวดีเมื่อไหร่ แม่จะให้เจ้านกตัวยุ่งเนี่ยมันมาส่งข่าวให้เอง แม่ไปก่อนแล้วนะ ก้านกล้วยทำหน้าที่ของลูกให้ดีล่ะ ลูกเป็นความภูมิใจของพ่อกับแม่นะ
ลูกขอโทษที่ไม่สามารถดูแลแม่ได้ ตอนนี้ลูกเมียของลูกกำลังตกอยู่ในอันตราย ลูกจึงจำเป็นต้องไป ถึงแม้ว่าการละทิ้งหน้าที่ในยามศึกสงคราม จะเป็นความผิดใหญ่หลวงต่อแผ่นดินอยุธยาลูกก็จะกลับมารับโทษทัณฑ์ในสิ่งที่ลูกได้กระทำลงไป
ฝากดูแลท่านเจ้าพระยาดีๆด้วยนะ
อ้าวไม่พาท่านกลับไปด้วยหรอกเหรอ
คงกลับไปไม่ได้หรอกเป็นทหารแต่หนีทัพมาแบบเนี้ยโทษถึงประหารชีวิตเลยนะ
เป็นถึงเจ้าพระยาปราบหงสา แต่พอบ้านเมืองมีศึกสงครามกลับหนีทัพตามอาญาหลวงน่ะถ้าจับตัวได้ที่ไหนกดหัวได้ทันที
พ่อเมืองเอ๋ย ที่ทัพอยุธยารอดพ้นจากวิกฤตได้อีกครั้งก็เพราะมีท่านเป็นกำลังสำคัญ ด้วยท่านไม่คิดที่จะหลบเลี่ยงความผิด กล้ากลับมารับผิดชอบในสิ่งที่ตนได้กระทำไว้ ด้วยคุณงามความดีทั้งหมดนี้เราขอแต่งตั้งให้ท่านกลับมาเป็น เจ้าพระยาปราบหงสาวดี ช้างทรงคู่บารมีของเราดังเดิม อย่างน้อย ข้าก็พัง
นให้พ่อ แกคงไม่รู้สินะว่าข้าเป็นใคร สงครามยุทธหัตถีคราวที่แล้ว ห่วงแดงที่แกฆ่าตายในสนามรบ นั่นแหละพ่อของข้า ข้ายอมแลกทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ก็เพื่อวันนี้ วันที่จะได้ล้างแค้นให้พ่อ
อย่างน้อย ข้าก็ล้างแค้นให้พ่อ ได้สำเร็จ
ภูผา ข้าไม่ได้ยินใครเรียกชื่อนี้มานานแล้ว เข้ามาใกล้ๆสิ ภูผากับข้านำทัพออกต้านไว้จนสุดกำลังทางศึกนำทัพพม่าสูงใหญ่มหึมาหวงกับตาแดงฉานราวกับไฟ ตอนนั้นร่างของข้าเหมือนถูกมนต์สะกดตรึงไว้อยู่กับที่ ทำให้เจ้าเหนือหัวตกอยู่ในอันตรายเป็นภูผาที่สละชีวิตช่วยข้าไว้ ข้าเสียใจ ที่เป็นสาเหตุให้ภูผาต้องตาย ถึงภูผาจะตายไป แต่ความกล้าหาญ ยังทำให้เขามีชีวิตอยู่มาจนถึงวันนี้สำหรับนักรบ มันไม่สำคัญหรอกว่าเราจะมีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าการตายของเรา ได้สร้างประโยชน์อะไรไว้ให้กับแผ่นดินบ้าง